ถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะทุกคนค่ะ ป้ายจะเป็นยินดีต้อนรับสู่ภูฝอยลมจังหวัดอุดรธานีนะคะ เขามีป้ายบอกทางด้วยค่ะทุกคนค่ะ จุดชมวิวห้องน้ำนะคะ ที่พักนะคะ มีหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเครื่องดื่ม ร้านอาหารนะคะ มีหมดเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะ นี่ภายในศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ในอุทยานนะคะก็จะมีที่พักนะคะ รีสอร์ทให้นักท่องเที่ยวได้เช่า ได้พักกันหรือจะเป็นการกางเต็นท์ เอาเต็นท์มานอนเองมากางแล้วนอนเองนะคะ ตั้งแคมป์เองได้หมดเลยค่ะพี่ๆค่ะ มีค่าเข้าคนละ 20 บาทนะคะ ค่าเข้าคนละ 20 บาท แล้วก็จะมี ค่ารถเข้าอีกคันละ 30 บาทนะคะ ชมวิวผารับอรุณทุกคนค่ะ 200 เมตรนะคะ ไม่ไกลจ้า เราจะเดินชมวิวไปดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะจะไม่ขับรถไปจ้า เราจะรับลมนะคะ รับลมธรรมชาติ ถึงจุดชมวิวแล้ว จุดชมวิวผารับอรุณ นี่เราจะไปดูนะคะ สวนพฤกษาภูฝอยลม 60 พรรษาพระมหาราชินี เราเดินมาถึงจุดชมวิวแล้วค่ะทุกคนค่ะ ว้าว ถึงจุดชมวิวแล้วค่ะ โอนสวยมากเลยค่ะ พอแล้ว